3
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โหกำลังถามเลยมี combo จำแขนเปล่าโอ้โห โอ้ยต้อนรับอ้ออ้ออ้อเออเรียบร้อยอุ้ยตายไม่ชนะด้วย
โอ้อยากได้ผลเสือดาวทำยังไงดี Robux ก็หมดอีก โอ้แม่ง
อ้าวอ้าววันได้นายกำลังหาร้านเติม Robux อยู่ใช่หรือไม่ เราขอแนะนำร้าน Maru Shop มีบริการเติม Robux เริ่มต้นเพียง 170 บาท นอกจากนี้ยังมีพรีเมียมเติมได้อีก 10%นะ เหมาฟาร์มเวลตั้งแต่เวล 1 ถึง 2,400 ได้โปรโมชั่นแถม 3 หมัด V2 และดาบสุ่ม มีบริการรับทำหมัด V2 ทุกหมัดราคาถูกด้วย และมีจำหน่ายไก่ตาเริ่มต้นที่ 99 บาทนะครับผม เฮ้ย เดี๋ยวนะนี่ผมอยู่ดิสไหนวะเนี่ย เดี๋ยวขอดูชื่อ clan ครับชื่อ clan นะชื่อ clan King of Duo เฮ้ย เป็นไปได้เหรอ กลับมาแล้วเหรอเนี่ย แล้วตอนนี้ช่องประกาศนะครับ เขียนว่าตอนนี้ KOD หรือ King of Duo กลับมาเปิดแล้ว ท่านได้สน test รับยศที่ไอ้รับยศ test clan มีด้วยเหรอ เฮ้ย
มีครับ
เอ้ยมีใช่ไหมเอ้ยแล้วนี่ใครเนี่ย
นี่หัวแคนครับผม
อ๋อหัว clan เอ้ยสวัสดีหัว clan นะผม
สวัสดีครับ
หัว clan คนใหม่ชื่ออะไรครับ
ชื่อเต้ครับผม
อ๋อชื่อเต้
วันนี้เราจะมารับคนเข้าแคนนะครับลิงก์ดิสใต้คลิปเลย
ได้ครับเดี๋ยวผมจะให้ลิงก์ดิส King of Duo ไปใต้คลิปนะครับนะใครสนใจ test ก็ไป test ได้นะครับนะแต่ก่อนอื่นเนี่ยผมต้องขอเล่าเนื้อหาแล้วก็อธิบายเกี่ยวกับ clan นี้ก่อนนะครับนะซึ่ง King of Duo เนี่ยผมห่างหายจาก clan เนี่ยไปประมาณเกือบ 2 ปีแล้วมั้งประมาณปีกว่าๆมั้งนะครับที่ไม่ได้เข้ากลับเข้าไปอีกเลยนะครับหลังจากที่ King of Duo ยุบไปช่วงนั้นนะครับนะกิจทัศน์ก็ไม่ได้ทำต่อนะครับในช่วงนั้นนี่ให้รู้สึกว่าจะให้พอสทำต่อนะ
ใช่ครับ
ประมาณนั้นนะครับนะผมก็ไม่ได้กลับตั้งแต่นั้นมานะผมก็ไม่ได้กลับไปแวะหรือว่าเยี่ยมเยือน King of Duo อีกเลยนะครับซึ่งเป็น clan ที่ผมผูกพันมากที่สุดแล้วก็ว่าได้นะครับเพราะอยู่มาสร้างอะไรกับในประสบการณ์ Blox Fruits มากับ clan นี้ก็เยอะนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง clan ที่มีความผูกพันมาค่อนข้างนานส่วนใหญ่จะผูกพันกับตัวบุคคลซะมากกว่านะครับประมาณนี้นะโอเคแล้วก็คือ King of Duo เนี่ยเปิดมาต่อเนื่องอย่างยาวนานถึงทุกวันนี้เลยใช่ไหมเพราะว่าพี่ไม่ได้รู้ข่าวเลยไม่ได้แวะมาเยี่ยมเลย
ใช่ครับทำต่อๆกันมาเลยครับ
อ๋อทำต่อๆกันมาเรื่อยๆพี่ไม่ค่อยได้ตามสักเท่าไหร่เพราะว่าหลังๆแบบว่าหลังจากที่แบบบียอนยุบใช่ป่ะพี่ก็อยู่ตัวคนเดียวแล้วก็แบบ alone ทำคลิปมาตลอดเลยไม่ได้รู้เลยว่าตอนนี้ใน clan ใหญ่ๆเขาเป็นยังไงกันบ้างแล้ว แล้วนี่เป็นดิสใหม่ใช่ไหม
ใช่ครับ
ไอตอนนั้นโดนดิสโดนยิงด้วยใช่ป่ะที่น้องเต้ทักมาบอกพี่
ใช่ครับช่วงนั้น return โดนยิงไปเลยครับก็ช่วงนั้นผมก็ไม่รู้เลยว่าใครทำอะผมจำได้ว่ามีคนขอทำไปนะแต่ไม่ได้ขอพวกผมอ่ะ
อ๋อ อ๋อโดนกบฏใช่ป่ะ
ใช่ครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วไอ้ดิสเก่าพี่ก็เคยโดนก็เป็นเรื่องที่ไม่ค่อยดีใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วพอเข้าดิสมามันจะมีในช่อง Verify ไหมไอ้ Verify ให้กดอีโมจิเพื่อแบบรับยศ Verify ก็ผมก็กดมาเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะเห็นห้องประมาณนี้นะครับนะโอ้แล้วนี่อยู่กันเยอะมากทุกคนดูดิประมาณในช่อง Japan นี่ประมาณโอ้โห10 คนเลยครับรวมผมด้วยเนี่ยก็อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตา9 คนเลยนะครับใน King of Duo แล้วเราได้แบบว่าเรารู้จักกับกิตทัศน์แบบว่าสนิทกันไหม
ก็คุยกันบ้างครับแต่พี่กิตทัศน์เล่นแต่วันแล้วครับ
อ๋อแต่กิตทัศน์จะส่วนใหญ่จะกิตทัศน์จะชอบสนิทกับพอสมากกว่านะถ้าได้สังเกต
ใช่ครับ
ใช่แล้วพอสก็สนิทกับน้องเต้อีกทีนึงใช่ไหม
ก็ได้คุยกันครับไม่
ตอนนี้ก็สานต่อจากพอสเนาะ
ครับ
แล้วตอนนี้เป็นไงบ้าง King of Duo War Clan เป็นไงบ้างช่วงนี้
ดีครับได้แผน
ดีเนาะ โอเค ก็นะครับดิส King of Duo ก็มีประมาณนี้เดี๋ยวผมจะให้ลิงก์ดิสไปในใต้คลิปนะครับว่ามียังไงบ้างแล้ว test clan นี่ test ยังไงบ้างแบบวิธี test จะ test ยังไงบ้าง
วิธี test ก็เอาเรื่องผลก่อนเลยครับ ก็สายฟ้าผลหมีผลมืด แล้วก็เรื่องดาบ ชิซุยหรือ ดาร์กเบดหรืออะไรวะเซเบอร์ก็ได้ครับ แล้วถ้าจะเล่นสายปืนก็อาซิดัมครับ
อ๋อ
หรือปืนพิษ
แล้วก็ไอ้สองดาบกับทูชิตะแบนป่ะ
แบนครับ
ฮะแบนสองดาบด้วยเหรอ
เอ๊ะอะไรเฮ้ยไม่แบนเฮ้ยไม่ test
อ้าวเฮ้ยนี่กิตทัศน์วันนี้ครับกิตทัศน์เข้ามาพอดีเลย
ไปเด็กแว้นแคนนี่เหี้ย
นี่หัว clan King of Duo เก่าเข้ามานะครับทุกคน
เด็กแว้นนี่เหี้ยตอนนั้นอยู่ราชาไม่ก็ออกแล้วแม่งมานี่อะไรเนี่ยเลือนเลยเนี่ยเฮ้ย
เอ้า
โอ้โหแว้นแคนทำไมเนี่ยพี่
เอ้ยขอโทษได้ไหมอากิตทัศน์
แว้นแคนจัด
ก็คิดถึงหน้าเลยแวะมาเยี่ยมเยียนเนี่ยออกคลิปนั่นแหละกิตทัศน์
ใช่เหรอ
เออ
ไปไม่เอาเด็กแว้นแคนไป
ไม่ต้องเล่นนี่อ่ะไอ้นี่โมจิโมจิ
เรื่องโมจิ test clan เหรอ
เออโมจิ test clan พี่โมจิ
แล้วมัน one shot ใส่คน test ปองปองปอง
ถึงชิโร่จังครับ
คิดถึงพร้อมเหมือนกันโอ้โหจังหวะพอดีเลยนะครับ King of Duo รุ่นเก่าเข้ามาแล้วขอจุ๊บตูดทีนึงดิพร้อมเอ้ยอย่าเอ้ยอย่า
เกย์โคตรเกย์
เฮ้ยพี่เจมส์ไม่กระโดดก่อนพี่เจมส์ทิ้งพี่เจมส์
เจมพี่ ดูเด็กพี่เจมดูเด็กแว้นแคนพี่
อะไร
อันนี้มันถอดเลยพี่
ตอนแรกเขาอยู่ราชาพี่แล้วเขาก็ออกมา
อะไร
อย่างงี้ไม่ได้เนี่ยอย่างงี้ไม่ได้เนี่ยต้องฟ้องราชาเลย
แว้นจริง
ไม่ได้แว้นครับ
อันนี้เอาที่อันนี้เอาคลิปเหรอ
ใช่ใช่อัดคลิป
เดี๋ยวครับคนดูเดี๋ยวครับ
ฝากเคลียร์ทีมนี้นะครับ T2 ครับ
ฮะ
ทีมแข่งครับทีมแข่งครับพี่ครับ
อ๋อโอเคสู้ๆครับพอส
ไม่เคลียร์ได้เปล่าไม่เคลียร์ได้เปล่า
ไม่ได้แต่ผมติดตัวรีผมเอาเงินมาให้พี่
โอ้
คุณไม่แบ่งผมเลย
ไม่แบ่งไม่แบ่งแล้วพี่เจอครับเจอครับ
โอเค
ไปแล้วชิโร่ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เดี๋ยวครับเจอกันพี่เจมส์พี่เจมส์อย่าลืมตอบไอ้นี่ผมด้วยแชทผมด้วย
ได้ครับได้
ครับแบน2ดาบทูชิตะแล้วก็โพวี2นะดาบแล้วก็ไอ้ผลก็มีโมจิเสือมังกรใช่ไหมแล้วก็ผลพิษพระได้ป่ะผลพระได้ป่ะ
ผลพระแบนเหมือนกันนะ
ไม่เอาไม่เข้าขายธรรมะเอ้ยหยอกเลย
แล้วคน test มีแค่ อาวานกับน้องผมแบบไอ้ลูกไอ้โรลี่บอยครับ
อ๋อโอเคเดี๋ยวพี่จะเข้าเซิร์ฟบีไปนะเนาะให้เซิร์ฟบีมาด้วยเนาะ
ได้ครับผมเข้ามาเลยครับ
เอ้ยอะไรเนี่ยโอ้โหกี่คนวะเนี่ย28เอโอ้โห เอ้ยมีโกคัวใต้สติงด้วยว่ะเฮ้ยอ๋อไอเพชรละนี่ว่ะโอ้โหโคตรคิดถึงแล้วว่ะไม่ได้เจอนานโอ้โหแล้วมีใครบ้างวะเนี่ยผมยังพอจำได้อยู่เพชรละอยู่มาด้วยกันมานานมากเมื่อก่อนนะอันนี้ผมเพิ่งเข้ามาโลก2มาโอ้อยู่คาเฟ่กัน โอเค
ใช่ครับ
โอ้ยโอ้โหกี่คนละ3 4 5 6 7 8 9เฮ้ย9คนพอดีเป๊ะเหมือนในดิสเลยเฮ้ยไหนดูในโอ้โหอยู่เยอะมาก เดี๋ยวดูมันโอ้มันโอ้ King of Duo โคตรคิดถึงเลยอ่ะ โอ้ยพี่ไม่ได้มาเยี่ยมเยียน King of Duo ปีกว่าๆแล้วนะ2 ปีได้ป่ะน่าจะประมาณนั้นแหละนะ
อยู่
ช่วงหนึ่งที่อะไรนะพอดก็ทำต่อใช่ป่ะ
ใช่ครับ
มันมีช่วงหนึ่งไอ้พอดได้มาช่วยแบบว่าช่วยดูแลไอ้บียอนสักพักนี่ว่าถ้าพี่จำไม่ผิดนะใช่ไหม
แค่ผมเห็นห้องลบสกอย
ใช่มีช่วงหนึ่งพอด มาช่วยดูแลบียอนอยู่แล้วก็ไม่ได้คุยกับพอดเลยช่วงนั้นก็มีคุยบ้างมีคุยกับพอดในช่วงไอ้ดิสไอ้แชมป์น้องพี่เจมส์บ้างตอนนั้นก็เล่นเกมด้วยกันเวลาเข้าไปเล่น Sea of Thieves กับกิจทัศน์พี่ก็จะพอดก็จะเข้ามาคุยด้วยอะไรอย่างเงี้ยโอ้แต่งตัวเหมือนในนี่ระหว่างนึกถึงไอ้เต้รู้จักไอ้แก๊สป่ะ
ครับ
รู้จักไหม
รู้จัก
รู้จักพี่แก๊สป่ะ ไอ้แก๊สมันมันแต่งตัวอย่างนี้เลย <laughs> แต่แก๊สมันไม่ค่อยได้เข้าแบบไงวะวงไอ้แบบเฉิดฉายเท่าไหร่มันก็เลยแบบมันเงียบๆอ่ะว่าอย่างนี้ดีกว่านี่มี King of Duo กับราชารวมอยู่ด้วยกันเลยเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อโอ้สายฟ้าโอ้สายฟ้าหนวดดำหมดเลยนี่คือสายแบบว่าวัดฝีมือล้วนๆเลยใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับ
อ๋อแล้วเซตอย่างพี่นี่พี่เล่นอยู่นี่คือแบนหมดปะ
แบนหมดครับ
โอ้โหไอเซตนี้เกียร์จริงไอประตูสองดาบเนี่ย
เอาเงือกครับน่ากลัวสุดแล้ว
เอาเงือกมันก็ใครที่จะ test clan King of Duo เนี่ยก็คือแบนเผ่าตื่นด้วยนะแบน V4 ใครที่เล่นเผ่าปลาเล่นได้ไหมเล่นได้ใช่ป่ะแต่เพียงแค่ห้ามเปิดเผ่าตื่น
ใช่ครับ
ประมาณนั้นนะครับ
แต่ถ้าอยากเล่นง่ายๆก็มิงโอเล่เลยครับ
ใช่ไม่ใช่แบบอยู่ดีแบบน้องๆมา test clan King of Duo เปิดเผ่าตื่นไม่เอานะอยู่ดีแบบแปลงร่าง
พี่ครับออกถ่ายรูปหน้าคาเฟ่เดี๋ยวมือหน่อยครับ
ครับผม อ๋อหน้าคาเฟ่ได้เลยครับผม
ตรงนี้ครับตรงนี้ครับตามมาครับตามมาครับ
ได้ครับโอ้ย มี combo ใช่ป่ะเอ้ยเดี๋ยวเอ้ยโอ้โหกำลังถามเลยมี combo จำแขนเปล่าโอ้โห โอ้ยต้อนรับอ๋อ เรียบร้อยอุ้ยตายไม่ชนะด้วยโอ้โหตายไออะไรวะน้องสุดที่รักใน clan คนเก่าไม่ชนะนี่ทำอย่างนี้ตายด้วยนี่คือต้อนรับใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับ
โอ้ต้อนรับน่ากลัวมากอ่ะไม่ได้กลับมาเยี่ยมเยียน1 ปีกว่าเกือบ2 ปีแล้วโอ้โหต้อนรับแบบพี่แบบดีมากเลยเฮ้ยต้อนรับแล้วพอแล้วมั้งโอ้โห โอ้ย โอ้ยอุ้ยอุ้ย เอ้ย เอ้ย ใจเย็นนะไอ้นี่คือ combo ประจำ clan ใช่ไหมเนี่ย
ใช่ฮะ
อ๋อเอ้ยแล้วพี่คิดภาพไม่ออกเลยเวลาแบบไปล่าค่าหัวแล้วพวกเองแบบ combo กันเนี่ยคนในเซิร์ฟนี่มันไม่แบบไม่ร้องตายเลย
พี่หนีครับเอาตูดมานี่ครับ
ฮะ
หนีครับเอาตูดนี่นะครับงันตูดมันครับ
นี่
งันตูดนะครับ
เอ้ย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 อ้าวตายเอ้ยมีคนตายอ่ะ
งันตูดนะครับ
ตายเลยโอ้ย ไม่เป็นไรพวกเองเล่นได้เพราะฝั่งมารีนพี่ไม่ค่อยซีเรียสละ ไม่ว่า
เฮ้ยเปิดพีอย่างเงี้ยโอ้ยโอ้ย
เอ้ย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 เอาตายแล้ววะ
เอ้ย
เฮ้ยอะไรครับเนี่ยโอ้โห เฮ้ยใจเย็นนะใจเย็นนะใจเย็นนะ จะหนียังไงวะเนี่ยเอ้ยไปแล้วไม่อยู่แล้วหาไม่เจอหรอกหายตัว เอ้าเดี๋ยวโทษอ๋อ ป๊อปพันโอ้ยเอ้ยอะไรวะเนี่ยตายอีกแล้วโอ้นี่ combo มิตรภาพใช่ไหมเวลา war clan
ใช่ครับ
พี่รู้ซึ้งในพระธรรมเลยว่ะเพราะว่าพรุ่งนี้เข้าพรรษาแล้วไม่ใช่แล้วไม่น่าเกี่ยว
หันหลังมาหาผมนี่ครับ หันหลังมาหาผมนี่ครับ
เอ้ยจะถ่ายรูปกันป่ะ
ได้ครับ
โอเคโอเคถ่ายรูปกันทุกวันนี้นี่ เรายังได้ war กับดาร์คคิงกับดาร์คอนิเมะอยู่ไหม
ปอครับ
อ๋อก็ war บ้างเนาะ
ส่วนใหญ่จะวอลดาร์กอนิเมะพี่ดาร์คิงไม่ค่อยเห็นแล้ว
อ๋อแล้วในตอนนี้ King of Duo มีแบบว่ามีถูกมีอลิหรือว่ามีถูกไม่ถูกแค่
ไม่น่ามีแล้วนะครับ
ไม่มีเนาะเราอยู่ดูอย่างสันติดีแล้วใช่ป่ะ
ใช่ครับ
แล้วเกิดพี่แบบเปิด PVP เนี่ยมันจะมีสันติภาพไหม
มีครับมีครับ มีครับ มีความรักให้ครับ
เอ้ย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 โอ้โห
ครับ
โอ้โหโอ้ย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 
โอ้ยลาวาแล้วเอาดิจับกดจับกดจับกด
โอ้ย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 เอ้ยเอ้ยเอ้ยอุ้ยอุ้ยเฮ้ยไปแล้วไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้วอย่าแล้วพี่แล้วพี่
คุณพี่เหลือครับคุณพี่หนีแล้วคุณพี่เหลือครับคุณมาหาผมเลยครับ
ไม่หาได้ไหม
ไม่ได้ครับคุณต้องมาครับ
เฮ้ย
เฮ้ยลาวาลาวาลาวา ลาวา ลาวา อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้ยโดนดูดโดนดูดที่ผ่านแล้วโดนดูด
เฮ้ยเปิดเผา
โดนดูด เรียบร้อยไม่มี skill เผา ไอ้แล้วเวลา war clan นี่ส่วนใหญ่จะ auto ban หรือว่าแบบเลือกแบนกันเองเพราะว่าพี่ตามไม่ทันแล้วว่าปัจจุบันเขา
ส่วนใหญ่เขาแบบเล่นบังคับเป็นกุศลไม่กระดาษที่สุยเลยพี่
อ๋อเขาจะแบบ auto เลยใช่ป่ะอัตโนมัติ
ใช่ครับ
ถ้าจะ auto ban ก็ประมาณ3 3 4 4 5 5ประมาณนี้พี่
โอเคโอเคเข้าใจละปัจจุบันนี้ยังมีนัวแบบนัวในเซิร์ฟรวมอยู่ป่ะ
มีประจำ
มีเหรอ
ไม่เข้าไปพี่
นัวกับ clan อะไรส่วนใหญ่
ไม่บางทีก็ฝรั่งเลยครับ
ฮะ clan ฝรั่งเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อก็มันแบบว่ามันมากันแบบ 3-4 คนอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็เข้าไปช่วย
ใช่
ครับ
อ๋อ โอเค เข้าใจละแล้วอย่างนี้ test clan นี่แบน God Human ป่ะพี่ลืมถามเลย
อันนี้แล้วแต่คน test
อ๋อแล้วแต่คน test เนาะเพราะ
แต่คน test อารมณ์ดีคนนั้นให้
อ๋ออยู่ที่อารมณ์ดีด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อ นี่ไงเนี่ยเพราะว่าพี่เห็นนะส่วนใหญ่เปิดเคนดูนี่คือแบบว่า ไม่มีใครเล่น God Human เลยก็คือแบบเล่นแบบเน้นแบบฝีมือแบบจัดๆเลยใช่ป่ะ ใช่ถือว่าโอเคนะแบบว่า King of Duo กลับมารอบนี้นี่คือพังงาดใช่ป่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
พังงาดเลยใช่ไหม
ใช่
พังงาดเฮ้ยมาเอาเฮ้ยเอา เฮ้ยลาวาโดนลาวาตาย ไอ้เหี้ยพี่พาโดนลาวาตาย เอ้ยโอ้โห
คุณจะเล่นตุกติกครับคุณที่เหรอคุณจะเล่นตุกติกครับ
นี่ โอ้ยมันแบบว่าสุดยอดมาก combo มิตรภาพเป็นการต้อนรับในรอบเกือบ2 ปีครับที่ผมห่างหาย King of Duo ไปก็ยังต้อนรับพี่แบบสุดยอดมากยกนิ้วให้เลย
นิ้วอะไรครับ
นิ้วโป้งนิ้วโป้งไงนิ้วกลางไม่ได้ไหมครับ
นิ้วอย่างอื่นนะเว้ย
เปิด PVP หน่อยครับพี่
พี่เหรอ
ไม่ทำอะไรแล้วพี่
เอาไม่ทำอะไรโอเค
ผมไปมิดแล้วพี่
โอเคโอเคโอเค RT นี่ย่อมาจาก Return ใช่ไหม
ครับ
ใช่ครับ
อ๋อ Return น้องเต้รับช่วงต่อมากี่เดือนละ
เอาเพิ่งรับช่วงต่อมาเลยครับเพราะไม่เห็นใครทำแล้วผมเลยรับ
อ๋อคือมันไม่มีใครทำมาแล้วช่วงหนึ่งใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อเอ้ยเดี๋ยวนะใจเย็นใจเย็นเฮ้ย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 ใจเย็นสิเฮ้ยใจเย็นสิเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นสิโอ้โหเฮ้ยโอ้ยังต้อนรับไม่เลิกเลยอ่ะโอ้ยคือไอ้มันจริงๆไม่พอไม่ได้ทำมาช่วงหนึ่งใช่ไหม
ใช่ครับ
เอ้ยเอ้ยต่อยเอ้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 ยเกินไปเกินไปอ่ะโอ้โหโอ้โหโพเลยโพแบนนะเนี่ยโพเฮ้ยแบนโพไม่ใช่เหรอเฮ้ยแบนโพไม่ใช่เหรอเฮ้ยเฮ้ยไปมาเฮ้ยไปแล้ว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 เยอะมีคนตกลาวาจังหวะนี้
ไปไหนครับคุณที่เหรอครับ
ไปแล้วไม่อยู่แล้ว
ผมก็เข้าตามนี่
อุ้ยอุ้ยมีเขาตามด้วย
เฮ้ยตัวกีตาร์ตัวกีตาร์
อุ้ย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 ตะกี้เผาโอ้ตะกี้เผาไม่อยู่เลยอ่ะดูดิโอ้โหเฮียโคตรแรงนี่เลยนะเขาเรียกว่าเผาปลาต้าน damage เยอะแค่ไหนก็ต้านพลังมิตรภาพไม่ได้โอ้โหก็ประมาณนี้ใช่ไหมก็พี่ก็มานี่แหละกลับมาแนะนำ King of Duo ให้นะครับก็ใครที่อยาก test ก็ไป test ได้นะครับแล้วผมก็เป็นคนที่นำทางให้แล้วกันนะครับนะเพราะว่าผมเองก็ปัจจุบันว่าอย่างนี้ดีกว่าแบบพี่ไม่ค่อยได้เล่น Blox Fruits แล้วนะครับก็เล่นอยู่บ้างเล่นเฉพาะตอนช่วงเข้ามาทำคลิปก็คือถ้าไม่ได้ทำคลิปนี่คือไม่ได้เล่นเลยก็การแบบว่าไอ้ที่แบบจะเล่นดักชิซุยบ่อยๆอย่างเงี้ยผมก็คงจะอยู่ได้ไม่นานละเพราะว่าแบบผมไม่ได้เล่นดักชิซุยบ่อยขนาดนั้นเพราะว่าดักชิซุยมันต้องเล่นทุกวันเพื่อไม่ให้ฝีมือตกใช่ไหมน้องเต้เล่นดักชิซุยจะรู้ดีนะเพราะว่าถ้าไม่เล่นทุกวันแบบมันก็จะตกไปเรื่อยๆตกไปเรื่อยๆจนแบบว่ามัน XZ ไม่ค่อยออกก็มีใช่ป่ะน้องเต้เคยแบบไม่ได้เล่น1 เดือนแล้ว XZ ไม่ออกก็กลับมาเล่นชูซุยเต้ฮะเอาหัวแคนหายไปไหนอ่ะ
ไม่รู้พี่
อ๋อหัวแคนเอาหัวแคนไปแล้วเหรอแล้วในนี้มีลองแคนป่ะลองแคน
อันนี้อยู่ครับอยู่
อ๋อ
ยังอยู่
อ๋อเต้มีลองหัวแคนป่ะ
มีครับ
ผมไม่เล่นนักที่ซุยมานานเลยผมกลับมากด X ไม่ออก
เออใช่ใช่เหมือนกันพี่ก็เหมือนกันเพราะฉะนั้นใครอยาก test ก็มา test ได้เดี๋ยวให้ลิงก์ดิสไปนะเพราะว่า King of Duo ก็เหมือนเดิมครับคัดคนแล้วก็หาคนที่เป็นมิตรนะครับอยู่ด้วยกันได้ประมาณนี้นะครับ
ผู้หญิงเข้าฟรีนะผู้หญิงเข้าฟรีนะ
ฮะผู้หญิงเข้าฟรีเฮ้ยเกินไปเปล่าโอ้โหแม่งใช้กฎเดียวกับไอ้กิจทัศน์เมื่อก่อนเลยนี่หว่าแม่งผู้หญิงเข้าฟรี
ได้สายเลือดกันมาครับ
อ๋อสายเลือดกิจทัศน์
ไปยุ่งหัวแคนเลยพี่
ครับ
หัวแคนโดนซ่าบ้าหี อย่าไปยุ่งกับมันเลยพี่
อะไรอะอะไรอะอะไรอะ
เดี๋ยวผม
เฮ้ยไปแล้วเว้ย เฮ้ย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 วัดโตโย ใจเอ๋
เอ้ยพี่
อันนี้คุณที่เหรอคุณโดนไปหลายรอบแล้วคุณยังไม่พอใจครับ
เอาอะไรวะเฮ้ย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 ยัง
ทางเนี้ยงั้นหลังมาเลยดีกว่า
เฮ้ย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 ทำไม skill เผามันดูบางอย่างวะเฮ้ยโอ้โห skill เผาดูบางมากอ่ะนี่ทำอะไรไม่ได้เลย
อ้าวพี่ชิโร่ทำคลิปแล้วเนี่ย
ใช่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 
เอ้าเฮียผมไม่เห็นรู้เรื่องกี่ต้น
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอเคนะครับก็ใครที่อยาก test เดี๋ยวให้ลิงก์ดิสไปนะครับนะคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับกลับมาแวะเยี่ยมเยียนกับ King of Duo นะครับก็ยังอยู่แบบมิตรภาพเหมือนเดิมนะครับซึ่งน้องเต้แล้วพี่โคตรคิดถึงบรรยากาศนี้มากเลยแบบ King of Duo แบบอยู่ด้วยกันเองเงี้ยมันคิดถึงช่วงที่แบบพี่อยู่กับกิตทัศน์อยู่กับซันโตสอยู่กับพี่เจมส์แบบแล้วก็ อยู่กับใครว่าไอพร้อมอะไรเงี้ยเมื่อก่อนมีบิวแต่สาขาก็แบบ ดูอบอุ่นนะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์เอ้ยจังหวะนี้ King of Duo ตีกันเองแล้ว เอาเอ้ยมีกบฏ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 ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
ฝากของที่เหลือไว้ในดวงแกงทุกคนด้วยนะครับ
ครับใช่ครับ
เปิด พีก่อนไปหน่อยครับพี่
ได้ครับ เดี๋ยวฝาก ทุกคนด้วยครับชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวผมจะเอ้ยลาวาอุ้ยโดนลาวาไอ้เชี่ยโดนลาวาตาย ไอ้เหี้ยจะดักเขาจะโดนเองแม่งเอ้ย โอ้โหตายเลยเอ้ยเดี๋ยวเฮ้ยอุ้ยเปิดเป็นพีเฉยเลย ไปแล้วไม่อยู่แล้วไปแล้วขอเข้ามิติไปพักใจโอเคครับชอบไงก็ลืมกดไลค์กดติดตามด้วยเป็นกำลังใจผมด้วย
ครับ
นะครับ
FC พี่ชิโร่ครับ
ขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
FC พี่
ผมปงอยู่เฮ้ยกิตทัศน์ก็มาเหรอโอ้โห
ไม่ได้
กิตทัศน์ก็เข้ามาแล้วเมื่อกี้
ผมก็เข้ามา
กิตทัศน์บ้าหน้ากิตทัศน์บ้าหน้าโอ้
เลยอ่ะผมเสียใจ
โอเคนะครับ King of Duo ก็ประมาณนี้นะใครที่สนิทก็จะเล่นกันอย่างเงี้ยน้องๆไม่ต้องตกใจนะครับนะ
เรื่องครับเอาไม่ใช่ครับโทษครับ
โอเค
ครับพี่ครับนี่ครับกิตทัศน์บ้านนะครับ
ไม่มีนะครับหัวแคนใจดีเนาะ
ใช่ก็ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยเดี๋ยวผมขอไปจุ๊บตูดคนใน King of Duo ยอกคิดถึงไง
การที่คุณพูดอย่างนี้นะครับ
พร้อมจุ๊บตูดยิงดิ
คนคิดจริง
ใจเกเร
การที่คุณพูด
โอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายครับนายชาว King of Duo บ๊ายบายเขาหน่อยสิ
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับผมบ๊ายบายครับ โอ้โหไม่บ๊ายบาย ได้ครับผม